ทองคำกำลังฟอร์มที่เราเรียกว่าเป็น ascending triangle โดยมี horizontal resistance อยู่ที่บริเวณ 3,400 เหรียญถึง 3,420 เราเชื่อว่าถ้ามีการ
ค่ะ
break over 3,420 ทองจะเบรกได้มากกว่า 100 เหรียญ จากข่าวที่จะมีการลดดอกเบี้ยประมาณกลางเดือนกันยายน ดังนั้นทองจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ อย่าลืมซื้อทุกครั้งที่ราคาย่อตัวลงมาบริเวณ 3,330 เหรียญหรือทองไทยบริเวณ 51,200 ถึง 300 บาทต่อบาททองคำ ในช่วงปลายปีที่เป็น High Season ของทองคำเนี่ยเรายังเชื่อว่าราคาทองคำจะ break out ระดับ 3,500 ขึ้นไปได้ เรื่องของการระงับสงครามเนี่ยผมยังเชื่อว่ายังต้องเป็นยก 2 ยก 3 ยังไม่ใช่ยกนี้ดังนั้นในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่หลาย ๆ ครั้ง จึงเป็นช่วงที่บอกว่าให้ใช้ความอดทนนะครับ แล้วก็ทยอยเข้าซื้อเก็บนะครับ ไม่ต้องไปไล่ เพราะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่น่าจะอึดอัดสำหรับนักลงทุนสายเก็งกำไรพอสมควร นะแต่ถ้าเป็นสายลงทุนระยะยาวช่วงนี้เป็นช่วงสะสมพลังไปเรื่อยๆครับ
Follow the money.
ค่ะ เคยมีการเก็บสถิติหรือว่ามีตัวโมเดลที่ back test ไหมคะคุณหมอว่าคือมันได้ผลตอบแทนที่ดีจริงๆนะคะ
คือโดยส่วนใหญ่สถิติเขาเก็บเป็น year to year หรือมันเป็นครึ่งปี ไม่มีสถิติที่เก็บเป็นแบบ regular ฝาก เดี๋ยวผมจะให้เด็กลองรันตัวเลขดูนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราพบว่า
ค่ะ
year to year เนี่ย ถ้าทำแบบนี้โดยภาพรวมเนี่ย มันได้ไม่น้อยกว่า 3% นะฮะ แล้วก็โอกาสขาดทุนเนี่ยมันเกือบจะต่ำมากๆเลย เพราะว่ามันเป็น DCA เกือบ 100%
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองรันตัวแมทช์ตัวนี้นะครับ เราเชื่อว่าผลดีมากครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็คือถ้ามี run โมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกีตาร์เชิญคุณหมอมาให้ความรู้พวกเราอีกนะคะเพราะว่าเชื่อว่า
ได้ ยินดีครับ
หลายท่านที่ติดตามชม Trader KP แล้วก็ Business Tomorrow สนใจการลงทุนนะคะการเทรดทอง โอเคนั่นคือการลงทุนแบบเก็บออมนะคะสุดท้ายค่ะคุณหมอคะสายที่เป็น สายเทรดหรือว่าสายรอเก็งกำไรนะคะในช่วงนี้คุณหมอมีคำแนะนำยังไงคะสำหรับทั้งทองที่เป็นทองสปอตด้วยนะคะแล้วก็การเทรดฝั่งที่เป็นทองในประเทศด้วยค่ะ
สายเทรดเนี่ยนะครับ เราวิเคราะห์ให้ฟังว่าทองคำกำลังฟอร์มที่เราเรียกว่าเป็น ascending triangle โดยมี horizontal resistance อยู่ที่บริเวณ 3,400 เหรียญถึง 3,420 เราเชื่อว่าถ้ามีการ
ค่ะ
break over 3,420 ทองจะเบรกได้มากกว่า 100 เหรียญ ตรงนี้เป็น resistance ในระยะสั้น ซึ่งเราเชื่อว่าจากข่าวที่จะมีการลดดอกเบี้ยประมาณกลางเดือนกันยายน ดังนั้นทองจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ นะฮะเพื่อมารับข่าวดังกล่าว แล้วก็ อย่าลืมซื้อทุกครั้งที่ราคาย่อตัวลงมาบริเวณ 3,330 เหรียญหรือทองไทยบริเวณ 51,200 ถึง 300 บาทต่อบาททองคำ ดังนั้นการซื้อที่เป็นการทยอยสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว เก็บเอาไว้แล้วก็ไปขายในช่วงที่มันมีการ break out เรายังเชื่อว่าการเล่นข่าวการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยน่าจะได้ผล ในช่วงปลายปี คือในช่วงเดือน พฤศจิกาหรือธันวา นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะอย่างน้อยที่สุด Gold Future มันไปแตะแล้วนะครับแล้ว
ค่ะ
Gold Spot ที่จะวิ่งไปในช่วงอีก 3 เดือนข้างหน้า มันก็มักจะไปเก็บ ส่วนใหญ่ของ Gold Future ที่ติดค้างอยู่ข้างบน ดังนั้นโดยองค์รวมรวมแล้วเนี่ย จากข่าวการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากณขณะนี้ เพียงแต่ว่าก็จะมีข่าวที่เข้ามาแทรกเป็นช่วงๆสำหรับข่าวภูมิรัฐศาสตร์หรือสงครามเดือดเนี่ยก็เป็นข่าวที่ เรื่องของการระงับสงครามเนี่ยผมยังเชื่อว่ายังต้องเป็นยก2ยก3ยังไม่ใช่ยกนี้ ถ้า สงครามการค้าเดือดขึ้นมาอีกทองก็จะวิ่งเช่นภาษีที่ทรัมป์จะเก็บทุติยภูมิไม่ว่ากับอินเดียหรือกับจีนซึ่งจะเห็นได้ว่าพอจีนก็เลื่อนไป90วันก็เลยไม่รู้ว่าจะเอายังไงแต่ว่าแน่นอนแสดงว่ามันตกลงกันไม่ได้ ถ้าตกลงกันได้มันจบไปแล้วเพราะว่าอเมริกาก็พยายามที่จะจบ นะครับในอินเดียล่ะก็ไม่ง่ายนะครับรวมทั้งรัสเซีย ดังนั้นโดยสภาพตรงนี้ยังไงก็จะมีความวุ่นวายมากพอสมควรในเชิงการค้าซึ่งจะนำมาสู่การซื้อทองคำในฐานะเซฟเฮเว่นแล้วก็จะนำมาสู่การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ในช่วงเดือนถัดๆไปด้วยครับ
แล้วคือถ้าทะลุ3420แล้วคุณหมอบอกว่าทองนี่เบรกแล้วจะบวกได้แรงเนี่ยนะคะคือ การทำ new high เนี่ยหรือว่าการเกิน 3,500 เนี่ยมันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
ถ้ามันเบรกแล้วในเชิงของเทคนิคก่อนเนี่ย มันน่าจะเบรกเกิน 3,500 ไปที่ 3,600 ได้จากฐานของสามเหลี่ยมที่ลึกพอสมควรนะครับคราวนี้ในเชิงของเนื้อข่าว เรามองว่าเนื้อข่าวที่จะทำให้เบรกก็คือการลดดอกเบี้ยในช่วงกลางเดือนกันยายน แล้วก็ข่าวที่อาจจะทำให้เบรก 3,500 ได้ confirm ก็คือการลดดอกเบี้ยครั้งที่2ครั้งที่2จะเป็นเดือนตุลาหรือจะเป็นธันวาก็แล้วแต่เนี่ยทุกครั้งที่มีการลดดอกเบี้ยเนี่ยทองมักจะวิ่งได้ตั้งแต่ 50 ถึง 100 เหรียญอยู่แล้ว ดังนั้นในช่วงปลายปีที่เป็น high season ของทองคำเนี่ยเรายังเชื่อว่าราคาทองคำจะ break out ระดับ 3,500 ขึ้นไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่หลายๆครั้ง จึงเป็นช่วงที่บอกว่าให้ใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ทยอยเข้าซื้อเก็บนะครับ นะทยอยเข้าซื้อเก็บ ไม่ต้องไปไล่เพราะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่น่าจะอึดอัดสำหรับนักลงทุนสายเก็งกำไรพอสมควร นะแต่ถ้าเป็นสายลงทุนระยะยาวช่วงนี้เป็นช่วงสะสมพลังไปเรื่อยๆครับ
แล้วคือถ้าเป็นการลงทุนหรือว่าการเลือกซื้อทองที่น่าจะมีโอกาสดีกว่านะคะทอง spot หรือว่าทองที่เป็นทองคำในประเทศที่เป็นหน่วยบาทจะเหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้มากกว่ากันคะคุณหมอคะ
คือ Gold Spot เนี่ยเวลามันขึ้นลงเนี่ยมันจะขึ้นลงเป็นเนื้อๆเลยเพราะว่ามันเป็น US ดอลลาร์ต่อออน เนื้อๆในที่นี้หมายความว่ามันขึ้นสมมุติว่า 2% ท่านก็กำไร 2% แต่ถ้ามันตก 2% ท่านก็จะขาดทุน 2% นะฮะ 2% ในที่นี้ก็คือประมาณ67เหรียญต่อทรอยออนซ์ ซึ่งมันเห็นได้บ่อยภายใน1อาทิตย์เห็นได้บ่อยไม่นานนะ 2% ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย คราวนี้ ทองถ้าเป็นทองไทยล่ะ ทองไทยเนี่ยเราพบว่าพอทองขึ้นบาทแข็ง เราจะพบหลายครั้งว่าทองต่างประเทศขึ้นสมมุติว่าประมาณ 2% ทองไทยเนี่ยจะขึ้นได้ประมาณแค่ 1.2 ถึง 1.4 1.5% เท่านั้นมันไม่ถึง 2% หรอกเพราะว่าเงินบาทมันมา discount นะครับขึ้นกับความ discount แรงหรือค่อยของเงินบาทที่แข็ง นะฮะอย่างที่ผมวิเคราะห์มาแล้วว่าตอนนี้เงินบาทมันก็แข็งลงมาเยอะจากที่มันไม่ควรจะแข็ง นะครับดังนั้นในช่วง ที่ปลายปีดอลลาร์อ่อนจากการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย บาทเนี่ยอาจจะแข็งลงมาตามแต่น่าจะไม่เยอะซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ดอลลาร์ที่อ่อนมาในช่วง7เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนมาประมาณ 11% แต่เงินบาทในช่วง7เดือนที่ผ่านมาแข็งมาประมาณ 6% ครึ่ง 7% คือมันไม่ได้เป็น direct 1 ต่อ 1 แล้วก็เราเชื่อว่าพอในช่วงปลายปีมันก็ไม่
ค่ะ
direct ดังนั้น ในเชิงของบาทล่ะถ้าเราซื้อทองเป็นบาท เวลามันขึ้นมันจะขึ้นได้ช้ากว่าแต่ข้อดีคือเวลามันตกมันก็จะตกได้น้อยกว่าเช่นเกิดทองในตลาดโลกตก60เหรียญคือประมาณ 2% 60เหรียญทองไปที่เป็นเงินบาทอาจจะตกเพียง 1.5% ไม่ใช่ตก 2% เพราะพอทองตกบาทมันอ่อน ทองตกบาทอ่อน และถ้าเกิดเรามองว่าเอ๊ะเงินบาทมันอาจจะอ่อนมากกว่านี้ได้ในช่วงปลายปีก็หมายความว่าโอกาสที่ทองตลาดโลกสมมุติว่าเกิดตกหรือเหวี่ยง 2% ทองไทยเนี่ยมันจะเหวี่ยงแค่ 1% คือลงมาแค่ 1 หรือ 1.2 อันนี้คือข้อดีของทองไทย นะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือถ้าท่านคิดว่า มันจะเหวี่ยงมาก และท่านรับความเสี่ยงหรือรับการเหวี่ยงมากไม่ได้ท่านซื้อเป็นบาทต่อบาททองคำแต่ถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นนักสาย trading เข้าเร็วออกเร็วได้ แล้วก็ทนกับการเหวี่ยงได้บ้างนะครับท่านก็ซื้อเป็นหน่วย US ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพราะว่าเวลามันขึ้น100ท่านก็ได้100จริงๆมันขึ้น30เหรียญท่านก็ได้30เหรียญ
ค่ะ
นะฮะแต่หลายครั้งที่พอคำนวณเป็นเงินบาทมันได้น้อยกว่าถ้าเป็นเงินบาท ดังนั้นนี่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน สรุปก็คือขึ้นกับว่าท่านนักลงทุนเนี่ย รับความเหวี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน นะฮะถ้ารับไม่ได้มากซื้อเป็นบาทเนี่ยดีแล้วเพราะว่า เงินบาทค่าเงินบาทต่อบาททองคำเนี่ยมันจะเหวี่ยงขึ้นก็ไม่มากและในที่สุดพอทองตลาดโลกขึ้นมันจะขึ้นตาม แต่มันอาจจะช้ากว่ากัน 2-3 วันเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็ขึ้นตาม โดยภาพรวมอย่างปีที่แล้วเนี่ยทองตลาดโลกให้ผลตอบแทนประมาณ 28-29% ทองไทยให้ผลตอบแทนประมาณ 24% มันก็ขึ้นตามกันเหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่ากัน 3-4% ขึ้นกับเงินบาทที่แข็งค่านั่นเองครับ
Follow the money.